สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนสถิติกันต่อนะครับซึ่งหัวข้อนี้ก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยนะครับเราเคยเรียนค่าเฉลี่ยไปแล้ว นั่นคือการหาค่าเฉลี่ยแบบข้อมูลแจกแจงความถี่กับไม่แจกแจงความถี่นะครับคราวนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยรวมกับค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก ค่าเฉลี่ยรวมนั้นมาจาก ผลรวมของจำนวนข้อมูลคูณกับ ค่าเฉลี่ยแต่ละตัวบวกกันนะครับหารด้วย จำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกกันนะครับส่วนค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนั้นจะเป็นใช้ในกรณีที่ให้ความสำคัญของข้อมูลต่างกัน เช่นให้ความสำคัญของข้อมูลชิ้นที่1เป็น3เท่า ให้ความสำคัญของข้อมูลชิ้นที่2เป็น1เท่าให้ความสำคัญของข้อมูลชิ้นที่3เป็น2เท่าอะไรประมาณนี้นะครับเวลานั้นเขาให้หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลทั้ง3ชิ้นอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้แบบถ่วงน้ำหนักนะครับก็คือผลรวมของน้ำหนักคูณกับข้อมูลนั้นบวกกันหารด้วยจำนวนน้ำหนักทั้งหมดนะครับก็คือน้ำหนักบวกกันทั้งหมดเนาะตามสูตรนี้เลยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันว่าข้อมูลไหนจะใช้ค่าเฉลี่ยรวมข้อมูลไหนจะใช้ถ่วงน้ำหนักนะครับอันแรกนะ มีนักเรียนม.5 3 ห้องมีน้ำหนักเฉลี่ยดังนี้ทับ8 45 คนค่าเฉลี่ย63แสดงว่าให้จำนวนนักเรียนมาและให้ค่าเฉลี่ยของห้อง8มาก็คือ x bar 1มาแล้วก็ n 1มานะครับ ต่อไปห้อง10ก็คือค่าเฉลี่ย67แต่ให้จำนวนมา43แสดงว่า n 2คือ43 x bar 3คือ67และห้อง16 n 3คือ29 x bar 3คือ59ให้หาน้ำหนักเฉลี่ยของ ทั้ง3ห้องเราก็เข้าสูตรเลยนะครับ x bar เท่ากับนะครับ x bar เท่ากับ45คูณ63บวก43คูณ67บวก29คูณ59ทั้งหมดนี้หารด้วยนะครับทั้งหมดนี้จะหารด้วย45บวก43บวก59นี่นะครับคือผลบวก เท่ากับตัวแรกจะได้2835ตัวที่2จะได้2881และตัวสุดท้ายจะได้1711แล้วหารทั้งหมดนี้ด้วย117นะครับ117เพราะฉะนั้น x bar รวมจึงมีค่าเท่ากับนะครับหาคำตอบมาแล้วได้ 63.48 x bar รวมนะครับ 63.48 กิโลกรัมนะครับนี่คือ x bar รวมของนักเรียนทั้ง3ห้อง ต่อไปโจทย์แบบถ่วงน้ำหนักนี่เห็นไหม ส่วนใหญ่เขาจะมาคิดใน เกรดเฉลี่ยนะครับเพราะว่าแต่ละวิชานั้นจะมีจำนวนหน่วยกิตที่ต่างกันนะครับหน่วยกิตนี้จะเป็น W ส่วนเกรดนี้จะเป็น X นะครับ น้ำหนักนี่จะคงที่ทุกคนจะต้องได้น้ำหนักเท่ากันหมดแต่สิ่งที่แตกต่างของแต่ละบุคคลก็คือเกรดที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เกรดเฉลี่ยคือ x bar เกรดก็คือเกรดเฉลี่ยนะครับก็ได้เท่ากับ2คูณ 2.5 บวก 1.5 คูณ 3 บวก1คูณ 1.5 และบวก 0.5 คูณ 4 นะครับ 0.5 คูณ 4 แล้วหารทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วย เกรดบวกกันนะครับ 2.5 บวก 3 บวก 1.5 บวก 4 นะครับเท่ากับ ข้างบนได้เป็น 5 บวกกับ ไม่ใช่ขอโทษทีนะครับข้างล่างก็จะเป็น W บวกกันขอโทษทีเนาะ W บวกกันก็จะต้องเป็น2นะครับบวก 1.5 บวก 1 บวก 0.5 นะครับ5บวก 4.5 บวก 1.5 และบวก 2 หารด้วย 5 นะครับหารด้วย 5 เพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยก็เลยกลายเป็น ได้ 2.6 นะครับเกรดเฉลี่ยคือ 2.6 เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่วงน้ำหนัก เนาะพวกเราก็ทำแบบฝึกหัดนี้3ข้อนะครับโอเคครับแล้วเจอกันครับหน้าครับสวัสดีครับ